ว่าลำ Robber Soul คือ โมเลฟตัวปลอมอะ ท่าแรกนะฮะ ที่กดคือกด S ฮะ เรียก ให้เราเป็นกินตัวปลอม ลืมเราสเปซไปแล้วด้วย ท่าพิเศษแรกฮะ ลงเฉียงไปด้านหลังแล้วกดถอยหลังฮะแล้วกด S ฮะ นี่เป็นท่าเคาน์เตอร์เหมือนกันนะ ต้องรอศัตรูโจมตีมา ก็ไม่เชิงเคาน์เตอร์หรอกแต่ก็แบบต้องให้ศัตรูโจมตีหน่อย ท่าต่อไปฮะท่าที่สองฮะวิธีกดคือกดลงเฉียงไปหน้าแล้วกด เดินหน้าแล้วกดโจมตีอะไรก็ได้ นี่ เอ็มรสเปซฟอร์ม ต่อไปท่าที่สามฮะวิธีกดคือกดลงเฉียงไปด้านหลังแล้วกดถอยหลังกดโจมตีอะไรก็ได้ครับ นี่ เข้าไปล็อกศัตรู ล็อกศัตรู ทำไมสิ ผม ลองทางนี้บ้างสิ เป็นฝั่งบ้าง โอ้กดไม่ติด นี่แน่ นี่แน่ล็อกไว้มันเหมือนน้ำผึ้งอะไรก็ไม่รู้ มันเป็นเยลลี่ ทุกอย่าง ต่อไปครับถ้าไม่ตายแล้วโอ้โหวิธีกดคือกดลงเฉียงไปด้านหน้ากดเดินหน้าแล้วกด R หรือ L ก็ได้เป็นท่าแรก โอ้โหรถสเปซ เป็นแบบโอ้โหเรียกว่า Honey Splash ดีกว่า <laughs> โคตรเหมือน อีกทีนะฮะนี่ Honey Splash ถ้ามันอ่านว่าอะไรไม่รู้โอ้โห ชื่อท่าในที่ผมดูนี่อย่างยาว ในเว็บไซต์ผมดูอย่างยาว ต่อไปท่าไม่ตายอีกท่าหนึ่ง ต่อไปท่าไม่ตายอีกท่าหนึ่งวิธีกดคือกดเดินหน้า กดลงด้านหน้ากดลงลงเฉียงไปด้านหลังกดถอยหลังกด ลงกดด้านหลังขึ้น กดขึ้นกด ด้านหน้าแล้วก็เฉียงเป็นด้านหน้า กดด้านหน้าเฉียงขึ้น โอ้โหพูดงงก็คือวนนะฮะวนหนึ่งรอบวนลูกศรหนึ่งรอบแล้วกดโจมตีอะไรก็ได้ นี่อุ้ย การเข่านะ เข่า <laughs> จบเล่นมวยปั้ม ดัดหลัง นี่เป็นคนไม่ดีนะหักหลัง ลองสิกดว่ากดติดยากเลยนะฮะแต่ไม่ยากนะโพลาริสหรอกไม่ยากเท่าโจเซฟหรอก ว่าไม่ติด นี่นะ นี่นะ อย่างนี้ฮะ พี่สิ นี่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่